I think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1, let's jam.
ในฐานะพลเมืองของประเทศที่ยืนหนึ่งเรื่องสตรีทฟู้ด เชื่อว่าเราทุกคนต่างภาคภูมิใจอยู่ลึกๆ ถึงชื่อเสียงกระฉ่อนกระจรไกลของอาหารไทย แต่นอกจากความเลิศรสอร่อยลิ้นแล้ว เมื่อพิจารณาให้ถ้วนถี่ จะพบว่ายังมีนวัตกรรมที่น่าให้รางวัล ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมการกินของเราอีกมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือ ถุงแกงรัดด้วยหนังยาง อุปกรณ์ง่ายๆ ที่ทำให้แม่บ้านซื้อข้าวแกงหลายๆถุงจากตลาดมาให้เรากินเป็นอาหารเช้าได้ ในยุคสมัยที่ผู้คนหันมาสนใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น ถุงพลาสติกกลายเป็นตัวร้ายทำลายโลกไปภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี ในขณะที่เรายังไม่อาจตัดพลาสติกออกจากวงจรชีวิตได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ก็มีหลายคนพยายามที่จะใช้งานถุงพลาสติกหนึ่งถุงให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยความคิดสร้างสรรค์อันเหลือเฟือของคนไทย เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในย่านรังสิตจึงทดลองใส่ทั้งน้ำทั้งเส้น ในถุงพลาสติกเพียงถุงเดียว แยกกันไว้ด้วยศิลปะการมัดหนังยางทำให้เป็นที่ฮือฮาในโลกอินเทอร์เน็ตราว2 ปีที่แล้ว
นี่คือห้องถอดรหัส เราจะมาแกะ แคะ ค้น ความลับของสองสิ่งนี้ ถุง ยาง
การมัดถุงพลาสติกด้วยหนังยางนั้นเต็มไปด้วยศาสตร์และศิลป์อันน่าสนใจ เป็นศิลปะแห่งการควบคุมวัสดุอันยืดหยุ่นและอ่อนไหว ให้เป็นรูปร่างอันสวยงามตามที่ต้องการ ความมหัศจรรย์เหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยหนังยางที่มาขยายขีดจำกัด จากรูปทรง2มิติ สู่รูปทรง3มิติของถุงพลาสติก ราวกับว่าสองสิ่งนี้เกิดมาคู่กันอย่างไม่น่าเชื่อ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงหนังยางอยู่ที่ประมาณ 2.7 เซนติเมตร ยืดแล้วจึงได้ความยาวสูงสุดถึงราว 25 เซนติเมตร หนังยางมีสีที่ใช้งานอยู่ทั่วๆไปอยู่ 3 สี คือแดง เขียว และเหลือง และขายมาตั้งแต่ปี 2519 โดยบริษัทไทยชวนรับเบอร์จำกัด ภายใต้แบรนด์ยางรัดตราปืน แต่หากจะย้อนกลับไปถึงต้นกำเนิดจริงๆของหนังยางนั้น ได้รับการจดทะเบียนเป็นผลงานประดิษฐ์ของสตีเฟน เพอร์รี่ นักประดิษฐ์และนักธุรกิจชาวอังกฤษ เมื่อวันที่ 17 มีนาคม ปี 1845 ถุงพลาสติกแต่ที่ถูกนำมาใช้ห่อหุ้มอาหาร คู่กับหนังยางเป็นประจำนั้น มักเป็นถุงพลาสติกชนิดที่เรียกกันว่า ถุงร้อน ถุงร้อนนั้นมีทั้งแบบใสและแบบขุ่น ถุงร้อนแบบใสมีลักษณะมันวาว ผลิตจากโพลีโพรพิลีน ทนความร้อนได้สูงมากกว่า 100 องศาเซลเซียส ไม่หวั่นแม้อาหารที่ใส่ลงไปจะร้อนจัด ส่วนกรรมวิธีการนำหนังยางมามัดกับถุงพลาสติกนั้น ก็สุดแสนจะสารพัดหลากหลายสำหรับร้านขนมหวานที่ตลาดพลูใช้วิธีการพับถุงหลายๆทบ ก่อนที่จะมัดถุงด้วยวิธีการหมุนหลายๆรอบ จากนั้นจึงปล่อยยางให้รัดรวมอยู่ด้วยกันในตอนสุดท้าย บางครั้งอาจมีการไขว้เนื้อถุงด้านบน
และการมัดถุงจะต่อยอดยังไงได้อีก
เราได้รับเกียรติจากทีมดีไซเนอร์รุ่นใหม่ ที่รักการตั้งคำถามและหาคำตอบนาม Splendor Solis ที่ผ่านการออกแบบที่ช่วยตอบสนองพฤติกรรม และวิถีชีวิตของผู้คนมากมาย และวันนี้พวกเขาจะมาต่อยอดการมัดถุงด้วยยาง ไอเดียที่ได้จะเป็นอย่างไร
หลังจากแอบดูอยู่นานนะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกับเขากันดีกว่าค่ะว่าไอเดียเบื้องหลังคืออะไรนะคะ กับทีม Splendor Solis ค่ะ ขอคุย
ในอนาคตที่มีไอเดียคือถ้าสมมติเราผลิตเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนใส่ของเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มัดมันก็จะเหมือนมีหูหิ้วอันเนี้ยด้วย
อืม อื
เพื่อลดปัญหาการซ้อนถุง
ม อืมค่ะ
เราก็เลยได้ไอเดียในการที่บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็ใช้ได้นะ
ค่ะ เออใช้ได้
แล้วมัดก็ไม่ได้ไปลดเวลาของการมัดของแม่ค้าด้วยเพราะว่ามันก็รวบเหมือนเดิม
ใช้เวลาเดิม
มัดเหมือนเดิม
วนที่ก้นเหมือนเดิม
ใช่และปริมาณก็ได้เท่ากับที่เขาเคยขายด้วย
ค่ะ
ซื้ออันนี้เอาซื้อข้าวก่อนซื้อข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไป
นะ
ปุ๊บซื้ออย่างอื่นต่อซื้อแกงส้ม แกงส้มมาเสียบ มันก็จะแบบ
เออ
มันก็มีของหวานด้วย
เออ
ของหวานเสียบเข้ามา ไอแต่ละถุงเนี่ยมันก็จะไม่ได้ชนกันไอของร้อนกับของเย็นก็ไม่เป็นไร
ค่ะ เออจริง
มันก็จะแบบ มันก็ถือไปไหนมาไหนได้
ค่ะ ก็นี่แหละเราพาคุณผู้ชมไป ดำดิ่งกับถุงและยางมากขึ้นนะคะ ว่าเป็นสองสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนาน แต่ถ้ายุคนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าประโยชน์ของมันอาจจะไม่ได้มากนะ ที่เราจำเป็นต้องใช้มันเยอะขนาดนี้เป็น10 10ถุงต่อวันเนี่ยมันอาจจะมีวิธีอื่นเนาะให้เราใช้มันให้น้อยลงนะคะ เพื่อโลกของเราที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องน่าให้รางวัลคนไทยจริงๆที่คิดค้นการมัดถุงแบบนี้ออกมาทำให้เราสามารถเอากับข้าวไปกินที่บ้านได้ แล้วก็ต้องให้รางวัลกับดีไซเนอร์แก๊งนี้ด้วยนะคะ The Splendor Solid ขอบคุณมากประทับใจมากๆค่ะ
ใครจะไปคิดว่าถุงกับยางจะมีเรื่องราวและภูมิปัญญาแอบซ่อนอยู่มากมาย นั่นเพราะทุกปัญหาจะตามมาด้วยนวัตกรรมเพื่อแก้ไขเสมอ จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะออกไปค้นหาและมอบรางวัลให้กับเรื่องเล็กที่คิดใหญ่ เพราะเราคือน่าให้รางวัล